แปลงเล็กๆ ราคาสบายกระเป๋าอยู่ในชุมชนเดินทางเข้าออกสะดวกสบายไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว เนื้อที่เพียงสองไร่ ราคาตารางวาละ หนึ่งพัน บาท เท่านั้นเองค่ะ นะไม่โทษตัวเองหรอกโทษต้นไม้โทษนู่นโทษนี่โทษนั่นไปเรื่อยๆ พี่เป็นคนง่ายๆ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะทุกคนโอมาไกลถึงจังหวัดสระบุรีเลยนะ เพื่อจะพาทุกคนนั้นมาชมที่ดินราคาถูกๆตารางวาและเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้เนื้อที่ไม่เยอะนะเจ้าของแบ่งขายสองไร่เท่านั้นเองนะคะไร่ละ สี่แสน บาทนะคะสองไร่ก็ แปดแสน บาทนะคะ เฉลี่ยตกตารางวาละ หนึ่งพัน บาทเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้มองเห็นวิวเขาสวยมากๆมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะประปาหมู่บ้านก็อยู่หน้าแปลงแล้วมีเพื่อนบ้านล้อมรอบเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆมีเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็มี สถานีอนามัยอบตอยู่ใกล้ๆหมดเลยนะคะเข้าออกตรงนี้จริงๆก็สะดวกสบายมากๆถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะแต่ว่าด้วยมีคนอยู่ข้างในซอยนะคะเพียงแค่สองหลังก็อาจจะทำให้ทางเข้าของเราเนี่ยเป็นทางแบบเหมือนธรรมชาติหญ้าก็จะรกๆแต่ก็ชาวบ้าน เจ้าของแปลงนะคะก็คอยตัดหญ้าตรงนี้เพื่อให้แบบว่าเข้าออกได้ง่ายๆนะคะที่ดินที่โอจะพาชมในวันนี้นะคะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสิบเมตรนะคะอยู่ในชุมชนใกล้ร้านค้าใกล้ตลาดเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยรูปแปลงสวยหน้ากว้างติดถนนสาธารณะประมาณห้าสิบเมตรนะคะส่วนความลึกเนี่ยลึกประมาณหกสิบห้าเมตรโดยประมาณรวมแล้วเราจะได้เนื้อที่สองไร่โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะตรงนี้คือ พิกัดตำบลเจริญธรรมนะคะอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะมาไกลไหมไม่รู้ร้อยกว่าโลนะคะจากบ้านโอนะแต่ตรงนี้เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะห่างจากอบตประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเอง ห่างจากวัดนะคะเจริญธรรม หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรอยู่แถวๆตรงใกล้ๆนี้แล้วก็มีเพื่อนบ้านตรงทางเข้าเลยเข้าไปข้างในก็มีเพื่อนบ้านเช่นกันนะคะณวันที่โอเข้ามาเนี่ยเป็นช่วงที่เหมือนฝนตกแถวนี้เนาะหญ้าขึ้นก็เลยอาจจะดูรกรังนิดนึงแต่ก็ลองมาดูก่อนนะคะอยากให้ทุกๆคนเนี่ยลองมาชมที่ดินสวยๆนะคะสักแปลงนี้ให้แบบว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อนเป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยมากๆแล้วก็ ต่ำจากถนนเนี่ยน่าจะประมาณแค่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรเองเหมาะกับการซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัยก็ได้ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็ดีนะคะหรือว่าเราจะซื้อกันเป็นพี่น้องสองคนรวมกัน แบ่งกันคนละแปลงก็ได้ไร่หนึ่งไร่หนึ่งนะคะเพราะเจ้าของขายสองไร่แปดแสนบาทถ้าแบ่งกันสองคนก็เป็นสี่แสนบาทเท่านั้นเองถือว่าเป็นที่ดินที่รูปแปลงสวย มากๆเลยหนึ่งแปลงสนใจลองมาดูกันเดี๋ยวจะพาชมก่อนตั้งแต่ถนนทางเข้าเลยว่าเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ทุกคนค่ะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ ให้ชมถนนทางเข้าก่อนเนาะ ตลอดเส้นทางที่เราขับรถมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นถนนลูกลาดยางถนนคอนกรีตมาตลอด แล้วก็มีไฟฟ้าแสงสว่างตลอดนะคะ มาจากทางไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้ถ้าเราจะนับจากกรุงเทพเนาะฟิวเจอร์พาร์ค ห่างกันประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ถ้าเราจะมาจากอนุสาวรีย์ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร โดยประมาณนะ มองเห็นวิวเขานะคะ เห็นไหม แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังตรงนี้ระหว่างทางเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม การเดินทางเข้าออกตรงนี้สะดวกสบายมากๆนะทุกคน ระหว่างทางที่เราจะขับรถเข้าไปเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้เห็นไหมขวามืออีกหนึ่งหลัง นี่เลยค่ะ ที่ดินของเรานะคะที่แบ่งขายเนื้อที่สองไร่เนี่ยก็คือเราจะเข้าไปในเส้นทางนี้ระยะทางก็ประมาณหนึ่ง ร้อยเมตรโดยประมาณนะ แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ถือว่าน่าอยู่มากๆนะข้างในมีเพื่อนบ้านด้วยนะ เลยจากที่เราไปอีกนะคะมีเพื่อนบ้านพักอาศัยอยู่แล้วนะคะตรงนี้ที่ดินตรงนี้นะคะเป็นที่ดินที่เจ้าของนั้นแบ่งขายจริงๆแล้วเนื้อที่สองไร่สองงานแปดสิบสี่ตารางวาแต่ว่าแบ่งขายเพียงแค่สองไร่เท่านั้นเองเฉลี่ยก็ตกตารางวาละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคน นี่เลยค่ะสองไร่ก็จะเป็นราคานะคะ แปดแสน บาท เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยห่างจากตลาดเทศบาลเจ็ดกิโลเมตรนะคะ ห่างจากโรงพยาบาลหนองแคนะคะประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรเองแถวนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะอย่างเช่นน้ำตกโพหินดาดนะคะห่างจากตรงนี้สามสิบสองกิโลเมตรน้ำตกกระอางนะคะยี่สิบสองกิโลเมตรนะคะสวนตาสิทธิ์นะคะห่างจากตรงนี้ประมาณ ยี่สิบสี่กิโลเมตรนะคะนี่ เข้าไปเรื่อยๆนะคะประมาณหนึ่งร้อยเมตรตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะคะทุกคน ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยวไหมนะคะเอาจริงๆแล้วตรงนี้นะคะเราไปยืนอยู่ตรงประมาณด้านหน้านะคะที่ดินเนี่ยเราจะมองเห็นวิวเขาสวยๆเลยนะคะไป โอจะพาทุกคนนะคะไปชมเรื่อยๆจนถึงหน้าแปลงเลยนะ นี่เลยค่ะ ที่ดินสวยๆนะคะนานๆจะมีเข้ามาสักแปลงสองแปลงนะและที่สำคัญคือตรงนี้ขายแค่ราคาไร่ละ สี่แสน บาทนะช่องของโอเป็นช่องที่ขายในราคาตามเจ้าของทุกแปลงไม่มีการบวกราคาเทิร์นราคา จากตรงนี้ไปประมาณ ห้าสิบเมตรหกสิบเมตรโดยประมาณนี้ ไปถึงด้านหน้าที่ดินของเราเลยนะคะอยู่ตรงนี้ นะคะ นี่แหละค่ะไปทางนี้เมื่อสักครู่เดินมาจากตรงนี้นะคะแพลนกล้องให้ทุกคนดูก่อน นี่เลยถนนคอนกรีตก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นชุมชนนะเห็นบ้านเรือนชาวบ้านไหมมีเพื่อนบ้านเดินทางเข้าออกอยู่ตลอดเวลาไฟฟ้า ก็มีค่ะตามเสาไฟเลย นี่เลย ที่ดินของเราก็คือเลยนะคะ ตรงนี้ไปนี่พุ่มไม้ตรงนี้ นั่นแหละค่ะอยู่ต่อจากนี้เลย เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ
นะคะ
ไปยืนชมจากด้านหน้าแปลงเลยทุกคนไปกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอเดินเข้ามาอยู่นะคะ ด้านในซอยนะคะ ผ่านเพื่อนบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อจะพา ทุกคนชมนะ เอาจริงๆแล้วตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อยเนื้อที่หนึ่งไร่สองไร่นะคะ ของชาวบ้านนี่ เตรียมสร้างบ้านบ้างนะคะทำสวนบ้างนะคะ แล้วก็มีบ้านที่สร้างแล้วอยู่อาศัยแล้วบ้างนะคะ แต่รวมๆแล้วตรงนี้ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่เลย ที่ดินของเรานะคะ ตรงนี้จะหน้ากว้างติดถนนนี่คือถนนสาธารณะนะ กว้างประมาณนะคะห้าสิบเมตร ลึกเข้าไปประมาณหกสิบสี่เมตรหกสิบห้าเมตรโดยประมาณ ปัจจุบันนะคะเป็นที่นานาน้อยนะคะ นาไม่ใหญ่มาก จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมดคือเกือบๆสามไร่ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยแบ่งขายแค่สองไร่นะคะ ที่เหลือก็เอาไว้อยู่อาศัยต่อนะคะ ตรงนี้ นี่เลย มีเพื่อนบ้านแล้ว น้ำเข้าถึงแล้ว ไฟเข้าถึงแล้วนะคะ ทุกคน อ่า เสาไฟฟ้าแรงสูงที่เราเห็นอยู่นี้อยู่ไกลนะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับเรานะคะ ไม่ได้ผ่านที่เรา อยู่คนละฟากกันนะคะ อ่า ไฟฟ้านะคะ สาธารณะก็คืออยู่ตรงนี้แหละ เห็นมิเตอร์ไหมคะทุกคน อยู่หน้าแปลงของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างเคียงตรงนี้นะคะ ติดกันเลยกับแปลงของเราก็ เริ่มนะคะ ลงฐานรากแล้วนะคะ เตรียมสร้างบ้าน มีห้องน้ำแล้ว ส่วนที่ดินของเราคืออยู่ตรงนี้ ต่ำจากถนนน่าจะสักประมาณ สามสิบเซน สี่สิบเซนไม่เกินนะคะ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่มองเห็นวิวเขาสวยๆเลยอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม อ่ะยิ่งเข้ามาลึกนะคะ ยิ่งจะมองเห็นวิวเขาที่ชัดเลยนะคะ เส้นทางเหมือนเป็นทางธรรมชาตินะคะ ที่เราเดินเข้ามาเนี่ยระยะทางก็ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะคะ เราก็จะเจอที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลย ถ้าเดินเข้ามาหรือขับรถเข้ามา ที่ดินก็จะอยู่ขวามือนะคะ แล้วก็ถัดไปจากเราจะมีเพื่อนบ้านนะคะ บ้านหลังสีเขียว นี่ส่วนที่ดินของเราตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเจ้าของขายในราคานะคะไร่ละ สี่แสน บาท เฉลี่ยก็ตกตารางวาละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เหมายกแปลง สองไร่ก็เป็น แปดแสน บาท ตรงนี้เอาจริงๆนะพัฒนาได้ไม่ยากเลยนะ แค่ขุดบ่อนะคะ ถมดินปรับพัฒนานิดหน่อยก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขเลยนะคะ นี่ฝั่งตรงข้ามจะมีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ตรงนี้ ที่นี่นะคะตำบลเจริญธรรมอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะ เป็นเขตติดต่อนะคะ ระหว่างนครนายกบ้านนา กับวิหารแดงเนี่ย ตรงเข้าไปเนี่ยมีเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่ง อยู่ประจำนะคะ มีคุณลุงคุณป้าอยู่อาศัยตลอด แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมแล้วนะคะ เห็นไหม เสาไฟแสงไฟนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่ซื้อไว้นะคะ เพื่อเป็น กางเกงกำไรในวันข้างหน้าหรือซื้อไว้อยู่อาศัยเองก็ได้ใครที่กำลังนะคะมองหาอยากจะมีที่ดินสักแปลงหนึ่งไว้อยู่อาศัยลองมาดูที่นี่นะนะคะหน้ากว้างติดถนนจะได้ประมาณห้าสิบเมตรความลึกประมาณนะคะหกสิบห้าเมตรโดยประมาณนะคะถนนด้านหน้าสาธารณะกว้างหกเมตรนะ นี่เลยตรงนี้นะคะเดินทางสะดวกสบายมากๆแล้วก็อยู่ในชุมชนด้วยนะคะห่างจากอนามัยนะคะประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะคะห่างจากอบต.ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โรงเรียนวัดนะคะก็จะห่างกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะคะใครที่จะมาจากฟิวเจอร์พาร์คนะคะห่างจากตรงนี้ประมาณแปดสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะอนุสาวรีย์หนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรห่างจากถนนหมายเลขสามสิบสามนะคะ ประมาณ สี่จุดสี่ กิโลเมตรวัดเจริญธรรมห่างจากตรงนี้ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเองสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้การพาชมที่ดินนะคะเนื้อที่สองไร่ราคาถูกๆก็ประมาณตามนี้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะถ้าใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ